นี่เรามาเที่ยวที่ไหนต่อครับ
อันนี้จะเป็น ร้านกาแฟบ้านทุ่งบ้านนาเรียกว่า
ร้านกาแฟ นาตา
นาตาคาเฟ่
นาตาคาเฟ่ พิกัดอยู่ที่ไหนนะ
ฮะ
พิกัด
เอ่อ ห่างจากกันทรลักษ์ประมาณ เก้ากิโล
ห่างจากกันทรลักษ์เก้ากิโล
บ้านนาตอเจริญ
หยุดทุกวันพุธนะครับ
อยู่ที่วัน
เหมือนร้านตัดผมเลย
วันนี้วันอะไรเนี่ย
วันนี้วันศุกร์แล้ว
เคไม่หยุด ไม่เห็นหยัง
มาเห็นอย่างวันพุธหยุดอ๋อเนี่ย
อ๋อ
กรณีถ้ามาวันพุธเนี่ย มาเห็นอย่างวันพุธหยุด
อืม
<laughs> ก็มีพี่เต่านะครับเจ้าถิ่นพาเที่ยววันนี้เจ้าถิ่นพาเลาะข้าวออกรวงแล้ว ข้าวออกรวงแล้วเนี่ยข้าวออกห่วงแล้ว
สวยสวย
สวยนะครับ นอกจากนั้นยังมีกังหันด้วยนะครับ กังหันลมสีขาว อันนั้นสีส้มฮะฮอลแลนด์
ก็หลังจากที่เรา ลงมาจากอุทยาน แห่งชาติเขาพระวิหาร
ครับ
มอยแดง
ฮะ เขาว่าอะไรบ้างพี่เดี๋ยวนะ
ก็ ระวังหัวสัก
หัวสัก
แปลว่าหัวสักลง
หัวทิ่มลงไป
หัวทิ่มลงไป
หลังจากที่เรามาจาก ผาม้อยแดง
ใช่
แล้วก็
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาแวะนะ
ควรมาแวะและช่วงนี้นะวันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ ข้าวออกรวงเนี่ยโอ้โหสวยมากข้าวสวยนะเป็นนาดำนะครับเนี่ย เบิงห่วงเขา เนี่ยครับใบข้าวต้องลมหนาวนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ
เอ่อ water waterfall
น้ำตก มีน้ำตกด้วยนะครับ
แล้วข้าวขึ้นมา
ข้าวงามมากนะครับ
สวยเลย
สวยมาก
เวลาลมพัดลมพัด
กังหัน
แต่หลายๆคนจะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ น้อยคนจะได้เห็น ต้องมาช่วงนี้แหละกำลังสวยนะครับ หรือไม่ก็อีกช่วงหนึ่งก็ข้าวสีเหลือง
ข้าวสีเหลือง
สีเหลืองทองมันจะสวยนะครับ
ก็ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวสักประมาณเดือนหนึ่งก็เกี่ยวอะ
ครับ
ตอนนี้เป็นข้าวเม่าอยู่นะ แต่ตอนนี้เกี่ยวนี่เรียบร้อย
เข้ามา สีเขียว
เป็นข้าวเม่า เป็นข้าว
นี่น่าน่าใส่เบ็ดกบนะ เบ็ดกบ
ดูนะ ไส้เดือนเนี่ยริมริมไส้เดือน
ใช่
แสดงว่าน้ำอุดม
อุดมสมบูรณ์มาก
หวยไส้เดือน <laughs> เขาเรียกหวย ลูกค้าดีแท็กลดสิบบาทด้วยนะครับ เหมือนอเมซอนอ่ะ อ๋อมีไซ เป็นไซที่ตั้งไว้เชิงสัญลักษณ์แค่นั้นแหละ นะครับ ก็ ไปบนผาหมออีแดงมาไม่เจอหมอกนะครับมาเจอทุ่งนาเขียวๆก็โอเคนะครับ ถือว่าช่วยเยียวยาหัวใจได้ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับทุ่งนาสีเขียวกับร้านกาแฟนะครับ
กล้านั่งพี่
เชคก็จะนั่งลองนั่งสินั่งได้
โยกอะ
อ่านะ ระวังขามันหัก <laughs> ไม่ไม่อย่าเสี่ยงดีกว่า
ความเสี่ยงสูงมาก
ไม่พี่นั่งปุ๊บหงายพุ่งลงไปเลย
ใช่ใช่
เรียบร้อย
นั่งไม่ได้นะตรงนี้
ตรงนี้ต้องเขียนว่า
ครับ ห้ามนั่ง
ระวังเงิบ
ระวังเงิบ ระวังหงายเงิบ
โอ้เป็นขาอ่อนมาก
ข้างๆเป็นสวนยางนะครับนี่ร้านกาแฟอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีซุ้มให้นั่งนะครับ
ตรงนี้ตกเบ็ดได้
อ๋อหมอเจอหมออีกแล้วนะ ก็โอ้ สวยครับ นาตาคาเฟ่ นะครับ ฮามากาตัน มีการ์ตูนให้อ่าน
ไอโฟ
นะครับ มีเขาเรียกเนี่ยตัวการ์ตูน
I am Cruise
เช็คชอบมากนะครับ
นี่เลย
กาแฟเป็นไงฮะชิมดูแล้ว
อร่อยครับ คาปูชิโน่อร่อยครับ
พูชิโน่
รสชาติ โดนใจครับ
โดนใจ มานั่งฟังเสียงต้นข้าวนะครับ
นี่เป็น
ลู่ลม
อ่าไอวิวด้านบนนะครับ ชมภาพบรรยากาศด้านบนของร้านนาตานะครับ
มีน้ำตกเนี่ยถ้าเราเห็นใกล้ๆ
อันนี้ถ้าใช้ ก็เป็น ดี เอส แอล อาร์ เนาะ ถ่ายแบบ ชัตเตอร์ช้ามันจะได้เห็นเม็ดน้ำ
อ๋อ slow motion